บอกว่าเป็นคนสูงวัยยังเลยครับยังสาวอยู่เลยครับพี่ยังนะครับยังนะครับ <laughs> ครับพี่วัฒนีบอกว่าชอบไม้เลื้อยที่มีกลิ่นหอมมากๆช่วยแนะนำประเภทของต้นไม้ที่ไม่ต้องดูแลมากไม่รุงรัง พื้นที่ประมาณ40ตารางวานะครับรวมทั้งการตกแต่งด้วยไม่ต้องตกแต่งมากนักนะครับพอมีไหมครับสเปคนี้ครับ
ไม้เลื้อยที่มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะดูแลไม่ยากนะคะแล้วโตแบบช้าคือเราคงไม่เอาต้นที่มันโตเร็วเพราะว่าโตเร็วเนี่ยมันจะดูแลยากใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าพูดถึงโตเร็วดูแลง่ายจริงๆแล้วกระเวกง่ายที่สุดแต่ถ้าแนะนำสำหรับตามบ้านเนี่ยนะคะดิฉันไม่แนะนำกระเวกเลยนะคะเพราะว่าการทะลุทะลวงเขาสูงมากมันเหมาะสำหรับสเกลแบบเป็นพับลิกดิฉันอยากแนะนำต้นชมนาทให้ค่ะ
แกละเวก ครับ ต้นอะไรนะครับ
ชมนาท
ชมนาท
นะคะเป็นต้นไม้เลื้อยที่แบบ เขาใบเขาจะออกสีเหลืองอ่อนๆดอกก็จะมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็เจริญเติบโตได้ค่อนข้างจะแบบช้าแล้วก็ คงทนนะคะชอบไหมคะ
กลิ่นหอมน้อยไปเหรอครับ
อ๋ออยากได้หอมมากกว่านี้เหรอคะอ๋อค่ะพุทธชาติชอบไหมคะ
ครับ พุทธชาติไม่ผ่านครับ
อ๋อไม่ชอบไม่ชอบอ๋อ
เอาอะไรดีครับ มีไหมฮะ
<laughs> แล้วอยากจะได้เป็นแบบลักษณะแบบไหน
ขอหอมหวานหวาน นี่พูดถึงต้นไม้ไม่ใช่กาแฟใช่ไหมครับ
สายสาย สายหยุดอะไรอย่างนี้ชอบไหมคะสายหยุด
อ๋อสายหยุด
นะคะสายหยุดหอมทั้งวันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็กลิ่นหอมแบบหวานๆค่ะ
นะครับเป็นต้นสายหยุด